เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ใครนี่ คุณเป็นคนเชียงใหม่หรือว่าเป็นคนเชียงราย
เดี๋ยวนี้ผมอยู่เชียงใหม่ครับ
คุณอยู่เชียงใหม่มากี่วันละ
โอ้ ตั้งแต่วันเสาร์ วันอาทิตย์
<laughs> ถ้ามาแข่งกะ เฮ้ย ไอ้เล็ก มึงก็ค่อยขี่นะว่ะ <laughs> แล้วมึงเหินน่ะ
มีสามโหมด
เออ มีสามโหมด
ตอนนี้ต้องลองโหมดหนึ่งก่อน
กูลองมาแล้ว <laughs> คันนี้ มีคลิปอยู่
ต้องใส่ชุดเต็มไง
เออ เออ ไปแล้วครับ อดิศักดิ์ คำจ้อยครับ โอ้โห สบายสบายพี่น้อง อดิศักดิ์ คำจ้อยนะครับ เอารถไฟฟ้าขึ้นเนินนี้ เฮ้ย มึงจอดได้เหรอวะ นี่รถไฟฟ้านะครับ เจ้าเล็กนะครับ รถไฟฟ้า เห็นแล้วครับ ด้านนี้แล้วครับ โอ้ สบายเลยอะ โอ้โห ลงแบบเนียนๆ แล้วครับ โอ้ แรงเหลือๆ เลยเว้ย เจ้าเล็กนี่ขี่แบบสบายๆ เลยนะครับ ใช้รถไฟฟ้า ขุมพละกำลังเหลือๆ เลย ครับ เจ้าเล็กอดิศักดิ์ คำจ้อย คือระดับความสูงนะครับ นู่น เจ้าเล็ก ว้า ไอ้เล็กขี่แบบสบายๆ เลยอะ <laughs> มันขี่แบบบ่ต้องแบบ มันเหมือนบ่มีสิ่งกีดขวางเลย ไอ้เล็กขี่อะ ก็ถึงว่าเนาะ เออ ป่ะ นี่โหมด 2 รถไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมบ่แปลกใจเลยว่า ไอ้เล็กมาถึงเข้าที่หนึ่งบ่อยๆ ก็เพราะมันขี่แบบนี้แหละ ดู เนี่ย ก็เพราะมันขี่แบบนี้แหละครับ มันเลยได้ที่หนึ่งกัน มาแล้วนะครับ มาสอบถามหน่อย มันเป็นไง รถไฟฟ้า
สนุกมัน
รถไฟฟ้ามันมีสามโหมด แม่นก่อครับ
มีสามโหมด
ใจ๊ครบก่อครับ
ใจ๊แต่โหมดเดียว แต่เทสละ
โหมดไหนแฮงสุด
โหมด 3 นี่
โหมด 3 แฮงสุด
เกิน
เกิน ล้ำไปหะเมาะ
ล้ำไป
อำแปะ
โอเค โหมด 2
โหมด 2 เรียบร้อยครับ อดิศักดิ์ คำจ้อย กับวิบากไฟฟ้า ร้อย